ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญรับชมชุดหนูรักอิสลามได้ณบัดนี้ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับการในครั้งนี้พวกหนูเป็นตัวแทนชั้นอนุบาล3/2มาในชุดการแสดงหนูรักอิสลามเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับอิสลามคือศาสนาของหนูอัลลอฮ์คือพระเจ้าของหนู หลอกซูคือแบบอย่างที่ดีอิบาดะห์คือทางนำไปสู่สวรรค์
ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม
เช้าขึ้นมามีดูอาตื่นนอน ตามคำสอนศาสนาบอกไว้ไม่ทิ้งละหมาดหาเวลาทุกวันไปก่อนจะออกไปไหนต้องดูอา เราต้องรักกันไม่ทอดทิ้งกันเธอกับฉันห่วงกันดังพี่น้องไม่คิดแตกแยกกลมเกลียวและปรองดองทำตามคำสอนศาสนา เราภูมิใจ เรารักอิสลามสุดหัวใจ เราดีใจ เชื่ออัลลอฮ์ตามรอซูลจนวันสุดท้าย
รักอัลลอฮ์ตามนบีมันยาดีมีดูอารักพี่น้องผู้ศรัทธาศาสนาเราเทิดทูน
อิสลามในหลักการให้เราทำตามรอซูลสอนสั่ง รับฟังจดจำขึ้นใจ
หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลามเรียนรู้รับฟังนำมาปฏิบัติ กิจวัตรท่านนบีได้ทำไว้ ทำทุกอย่างให้เราได้ชิดใกล้กับอัลลอฮ์จำเอาไว้เป็นสำคัญ
เราต้องรักกันไม่ทอดทิ้งกัน เธอกับฉันห่วงกันดังพี่น้องไม่คิดแตกแยกกลมเกลียวและปรองดองทำตามคำสอนศาสนา เราภูมิใจ เรารักอิสลามสุดหัวใจ เราดีใจ เชื่ออัลลอฮ์ตามรอซูลจนวันสุดท้าย
รักอัลลอฮ์ตามนบีมันยาดีมีดุอารักพี่น้องผู้ศรัทธาศาสนาเราเทิดทูน
อิสลามในหลักการให้เราทำตามรอซูลสอนสั่ง รับฟังจดจำขึ้นใจ
หนูรักอิสลาม หนูรักอิสลามรักอัลลอฮ์ตามนบีมันยาดีมีดุอารักพี่น้องผู้ศรัทธาศาสนาเราเทิดทูน
อิสลามในหลักการให้เราทำตามรอซูลสอนสั่ง รับฟังจดจำขึ้นใจ
หนูรักอิสลาม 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 หนูรักอิสลาม
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการแสดงของน้องๆนะคะ ชุดเรารักอิสลามนะคะ เชิญผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะ แล้วก็สวมพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ชั้นอนุบาล3/2นะคะ
นะครับภาพประทับใจอย่างนี้ไม่มีพวงมาลัยไม่ได้แล้วนะครับพวงมาลัยต้องมาแล้วคุณอภิระ
ใช่ค่ะพวงมาลัยต้องเข้าแล้วค่ะงานนี้นะคะ ดอกกุหลาบด้วยนี่มีดอกกุหลาบด้วย
เมื่อกี้สังเกตเห็น ทีมงานท่านสสยืนนับเด็กอยู่สงสัยพวงมาลัยมามากแน่นอนเลยคุณมาโนชยืนนับอยู่
ค่ะ
นะ แอบสังเกตเห็นนะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับนี่โอ้โหความสุขอันล้นหลามมันออกมานอกใจเลยนะครับนี่เห็นพวงมาลัยแล้วก็ วันนี้น่าชื่นใจแทนเด็กๆนะครับ
ครูวรัญญาสอนเขียวนะคะและคุณครูสุกุลตาราคำเรืองเป็นผู้ฝึกซ้อมนะคะร่วมถ่ายภาพกับเด็กๆได้เลยนะคะ
ครับท่านใดที่เก็บกุญแจรถโตโยต้าได้ส่งมอบที่เวทีด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับคร
ประชาสัมพันธ์นะคะ
ู
ข้างด้านในนะคะหลังเวทีนะคะเป็นตึกมัธยมนะคะแล้วก็มีโรงอาหารแล้วก็มีที่ละหมาดนะคะด้านล่างที่ละหมาดนะคะก็จะมีที่นั่งแล้วก็จอนะคะให้ผู้ปกครองสามารถไปนั่งทานอาหารนะคะแล้วก็ ดูการแสดงได้เพราะเรามีจอให้นะคะ ตอนนี้นะคะขออัปเดตนะคะอาหารที่พร้อมจำหน่ายนะคะตอนนี้มีไก่อบถังนะคะแล้วก็ซุปกีบอัวนะคะกุลุหมาเนื้อแพะนะคะ สามารถสแกนดูได้นะคะจากที่โต๊ะของทุกท่านนะคะ ผัดไทยหอยทอดข้าวหน้าเป็ดข้าวเนื้อแดงนะคะ มอบรางวัลให้น้องๆนะคะ
ครับก็กลับมาดูความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ ผมเห็นแล้วก็ชื่นใจแทนเลยเนี่ยโอ้โหลูกๆก็มีความสามารถพ่อแม่ก็สนับสนุนอย่างนี้นะครับรับรองได้เลยว่าเขานี่จะเป็นเด็กที่
ใช่ค่ะ
ดีเป็นเยาวชนที่ดีสืบต่อไปเลยครับเก็บภาพทรงจำอันนี้ไว้นะครับ ก็ ขอมอบรางวัลให้กับคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับ
ค่ะคุณครูสกุลตารานะคะ คุณครูสกุลตาราคำเรืองนะคะและคุณครูวรัญญาสอนเขียวนะคะรับมอบรางวัลนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับน้องๆนะคะใน
ครับ
อนุบาล 3/2 นะคะ
นะครับการแสดงนี้จะไม่เกิดขึ้นได้เลยนะครับถ้าไม่ได้รับการฝึกซ้อมจากคุณครู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนี่แสงสีเสียงนี่ครับ PMN Sound นี่สุดยอดนะครับอันนี้ก็ จึงได้ภาพสวยๆมานะขอขอบคุณคุณนิพนธ์นิสวงศ์นะครับ นะครับ พร้อมแล้วถ่ายรูปร่วมกันเลยครับคุณครูด้วยครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วเก็บ ความประทับใจร่วมกับเด็กด้วยนะครับ ถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินลงเวทีด้วยความระมัดระวัง